สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 17 แท่งก็ประมาณหมื่นกว่าจุดนิดๆนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับ มีโอกาสจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะยังไม่ไปไหนไกลผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ก็ยังไม่ไปไหนไกลแต่เป็นแท่งแดงนะครับแท่งที่ต่ำลงไปนิดนึงนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับเพราะยังไม่สามารถที่จะหลุดโซน over ออกมาได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้องมีการทำ lower low อีกชุดนึงก่อนนะครับก็จะเป็นกึ่งๆที่อยู่ในกรอบ sideway นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นฝั่งขาลงที่ค่อนข้างจะ แข็งแรงอยู่นะครับก็เป็นสร้างหลุมที่ค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงและไปรุนแรงแล้วนะครับก็มีการซื้อขายกันค่อนข้างเยอะนะครับส่วนแรงขายนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดที่เรียกว่า supply effective อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับแท่งเขียวๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้เป็นการแรงซื้อที่แข็งแรงไม่ใช่เกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงนะครับเป็นการลดลงของแรงขายนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวก่อนนะครับแล้วถึงจะเลือกทางหากเขาเบรกแรงนะครับเขาก็จะเป็นการจบรอบสัญญาณนะครับยังไม่เดินทางนะครับแต่เขาจะเดินทางต่อนะฮะเขาจะต้องเกิดการพักตัวสักชุดหนึ่งก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่ตอนนี้กำลังเข้าโหมดของการพักตัวแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเมื่อในระยะไกลนะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว30 แท่งนะฮะ ก็ 7,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้อยู่ตรงนี้หรอกเขามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การลงมันมีไม่เยอะนะครับมันยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับบอกว่าอยากจะขึ้นแต่นะครับการขึ้นครั้งนี้นะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นเป็นการพักตัวของรอบสัญญาณฝั่งขาลงเท่านั้นนะครับกราฟยังไม่เดินทาง รอเขาจบรอบก่อนแล้วเกิดสัญญาณใหม่แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้เขาอยู่ในโหมดของที่เรียกว่านะครับเส้นแนวจิตวิทยาเรียงตัวกันเราเรียกว่า dead cross นะฮะถ้าเรียงขึ้นข้างบนเราเรียก golden cross หลังๆมาเราก็เรียกรวมกันว่าเป็น golden cross นะครับคือเส้นแนวจิตวิทยารวมกันแบบนี้เป็นรอบสัญญาณที่ค่อนข้างจะกว้างแล้วค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวในการเคลื่อนที่ระยะไกลนะครับ นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขากำลังเข้าสู่โหมดของการพักตัวฝั่งขาลงเมื่อวานเราวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าแรงขายในตลาดตอนนี้มีเยอะนะครับด้วยเรื่องของจิตวิทยาการเทรดจะต้องมีการแบ่งปิดหรือว่ามีการบริหารพอร์ตของนักลงทุนบ้างตอนนี้ก็กำลังเกิดแล้วนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยอีกแล้วนะครับแรงขายนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มมันจะเพิ่มขึ้นบ้างนะครับตามกลไกส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะครับเป็นการพักตัวเพื่อจบรอบเท่านั้นนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นกรอบ sideway ออกข้างชัดเจนเลยทีเดียวเราวิเคราะห์กันมาตั้งหลายวันแล้วนะครับว่า ยังคงอยู่ในกรอบนะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์แล้วนะครับว่านะฮะเขาให้เขาหลุดกรอบไปก่อนให้เดินทางชัดเจนก่อนนะครับนะเพราะว่าเขาอยู่ในโหมดของการพักตัวการพักตัวนี้ยังไม่จบนะหรือว่ายังอยู่ปลายๆของการพักตัวแล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับแล้วก็ ในการเคลื่อนที่ระยะใกล้นั้นนะครับเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างชัดเจนเลยนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งๆหนึ่งอ่ะ50-50 ก็แปลว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ต่อไปนะครับยังไม่เกิดกรอบการเคลื่อนที่ที่ชัดเจนนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆเท่านั้นนะครับเกิดเมื่อวานนะฮะก็เล็กนิดเดียวเองก็จะเป็นกรอบ sideway ซะมากกว่าเพราะว่าเขาอยู่ในกรอบที่อยู่ใกล้ศูนย์นะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะตัวส่วนแรงซื้อนั้นก็เกาะแนวอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นกรอบ sideway ออกข้างนะครับยังไม่เดินทางนะครับกราฟยังไม่เกิดสัญญาณใหม่ตรงนี้ก็รอนิดนึงนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับก็ยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการทรงตัวนะครับไม่ได้แข็งค่านะครับตัวเลขคาดการณ์ต่างๆก็ยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการทรงตัวเมื่อค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการทรงตัวทองคำก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับอาจจะมีแรงหนุนขึ้นมาบ้างตามเอฟเฟกต์ของตลาดทองคำนะครับแต่นะฮะช่วงนี้นะฮะปัจจัย กระทบฝั่งทองคำค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับปัจจัยกระทบฝั่งทองคำปัจจัยหลักก็คือนะฮะกองทุนก็มีการเทขายทำกำไรหรือว่ามีการเขาเรียกอะไร SL cost นะฮะก็คือเป็นการทุนของตัวเองอาจจะมีกำไรตั้งแต่ปลายๆตอนเก็บไว้ในช่วงแรกๆตอนนี้ก็น่าจะเป็นการบริหารมากกว่านะครับไม่ได้ทำเพื่อเก็งกำไรนะครับการขายออกของกองทุนก็ยังคงส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้น ลดตัวลงนะครับราคาทองคำลดตัวลงนะครับแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ก็ยังคงที่ดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของคู่ทองของเรานะครับก็ยังคงจะไม่ไปไหนไกลในช่วงเวลาสั้นๆนะฮะยังไม่ในไกลไปไหนไกลก็ ยังคงอยู่ในกรอบไซด์เวย์ในภายในอาทิตย์นี้นะครับส่วนปัจจัยที่ทำให้เคลื่อนที่ก็ยังไม่แรงเพราะว่าปัจจัยที่ส่งเสริมทั้ง2ฝั่งนั้นเกิดการดาวนะฮะก็คือการลงทั้งคู่ก็คือทำให้อยู่ในกรอบที่เป็น sideway down เล็กๆเท่านั้นแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ